สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับผมตี๋เรซซิ่งเหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้นะ ลิเกจะออกโรงแล้วนะครับผมนี่ <laughs> วันนี้ก็พ่นสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบขึ้นเป็นโครงเข็นกันเลยนะครับผมนี่ นะ นี่เป็นเขียวสะท้อนแสงนะครับผม ก็ได้ทำการพ่นสีเคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดู นะครับผมเดี๋ยววันนี้ จะมาประกอบ ใส่โช้คใส่ล้อใส่สวิงอาร์มเป็นโครงเข็น ไว้ก่อนนะครับผมมาโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราประกอบสวิงอาร์มกันก่อนนะครับผม ตึ๊บ นี่ แฟบนี่เป็นสวิงอาร์มเจาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแกนสแตนเลส นะครับผม ใส่สวิงอาร์มกับโช้คหน้าแล้วก็แฮนด์เข้าไปก็ดู มี เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับผม แฮนด์ตัวนี้เป็นแฮนด์ RS นะครับมันก็จะหมอบๆหน่อย โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันต่อนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามา ขึ้นล้อหน้าไว้ก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวข้างหลังตั้งสแตนขึ้น ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย โอเคนะผมก็ เสร็จเรียบร้อย นะครับผมก็ชุดล้อ อันนี้ล้อนี่ผมใช้ หน้า17หลัง17เลยนะครับผม ส่วนโช้คนี่ก็ยังไม่มานะครับผมก็แฮนด์เป็นแฮนด์ SRS เอ้ยไม่ใช่แฮนด์ RS แล้วก็แผงคอ V นะครับผม อ่ะเดี๋ยววันนี้ จะเอาเครื่อง ขึ้นไว้ก่อนนะครับผม หาลองของรองไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเป็นรอยนะครับผม มา โอเคนะผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวถ่ายรวมๆให้ดูนะครับ นี่ ก็เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ประกอบชุดสายไฟแล้วก็ใส่ท่อเดี๋ยวก็ลองสตาร์ทดูนะครับว่ามันจะ ติดหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
DJ โจสปีด DJ โจสปีด